Headline บอกไปแล้วค่ะ กับละครสุดยิ่งใหญ่เลยนะคะที่บอกเล่าชีวิตของเติ้งลี่จินนั่นเองนะคะ และผู้ที่มานำแสดงแน่นอนหญิงรฐานะคะ ก็นำทีมวันนี้เนี่ย
ครับ
มีงานแถลงข่าวเกิดขึ้นนะคะ พร้อมกับ เอ เอฟ เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแน่นมาก
มาเพียบเลยล่ะครับ
มาเพียบเลยนะคะเอาไปติดตามข่าวนี้กันแล้วก็ดูภาพบรรยากาศความยิ่งใหญ่กันค่ะ สร้างปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่นะคะกลางลานพักพารากอนค่ะเมื่อคุณพีรทนเกษมศรีณอยุธยาผู้ช่วยบริหารงานประธานคณะผู้บริหาร และหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านคอนเทนต์และมีเดียบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนำกองทัพเปิดตัวละครฟอร์มยักษ์เถียนมีมี่ รักเธอชั่วนิรันดร์จากช่อง True for You ละครน้ำดีที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตนักร้องชาวไต้หวันระดับโลกนะคะอย่างเติ้งลี่จินค่ะ
เริ่มต้นด้วยการเดินพรมแดงนำทีมโดยเต๋าคชา ไบรท์เนสครับจากบ้าน True เอ เอฟ ยังมีสงกรานต์และก็นนท์ศิลปินจากเวที The Voice Thailand ครับ ต่อด้วยนักแสดงพ่อรองเขามูลคดี เหินฟ้าสรวิทย์ แมนพัฒนพลนะครับทีมผู้จัดและก็ผู้กำกับ ปิดท้ายด้วยคู่พระนางอย่างหญิงรฐาและตู่ภพธรเดินเฉิดฉายบนพรมแดง พร้อมโชว์พลังเสียงในเพลงอมตะ The Moon Represents My Heart ของเติ้งลี่จินด้วยล่ะครับ
กว่านั้นนะคะยังสร้างประวัติศาสตร์โดยศิลปินและผู้ร่วมงานทั้งหมดกว่า สามร้อย ชีวิตร่วมร้องเพลง เพื่อจารึกความยิ่งใหญ่ค่ะ และหนึ่งในนั้นก็มีน้องอิงวนัสนาเจ้าของฉายาเงาเสียงเติ้งลี่จินจากเวที The Voice China บินตรงจากแดนมังกรนะคะมาร่วมขับกล่อมบทเพลงในงานด้วยค่ะ
เป็นผู้นำด้านคอนเทนต์ก็ต้องจัดเต็มไม่ compromise แน่นอน หลังจากประสบความสำเร็จกับเจ้าเวหาใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะผลักดันคุณภาพของวงการละครในประเทศไทยให้สู่ระดับโลกให้ได้ เพลงเถียนมีมี่ใช่ไหมครับ เป็นเพลงอมตะอยู่แล้ว ผมเองก็รักเพลงนี้ตั้งแต่เด็กๆ เพลงอมตะ ละครอมตะ production ยิ่งใหญ่ อินเตอร์ เราก็หวังว่ามันก็จะทำให้เราไต่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ก็แน่นอนนะครับเป้าหมายของเราก็มีเป้าหมายเดียวแล้วแหละ
มั่นใจได้ว่าเป็นละครน้ำดีที่สามารถดูกันได้ทุกคนทั้งครอบครัวค่ะ เรียกว่าเป็นการร่วมมือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนด้วยแล้วก็เราก็สามารถนอกจากได้เพลงของเติ้งลี่จวินที่เป็นเพลงดังระดับโลกแล้วเนี่ยเราก็ยังได้ไปถ่ายทำที่โรงถ่ายที่เหืองเตี้ยน World Studio ซึ่งเป็นสตูดิโอแบบเหมือนฮอลลีวูดการชมซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะ ผู้ชมก็คือจะเหมือนได้กำไรได้เห็นบรรยากาศต่างๆของเมืองจีน
ตื่นเต้นค่ะจริงต้องบอกว่าทั้งทีมนักแสดงทีมคนสร้างแล้วก็ทุกๆคนก็ตื่นเต้นกับงานครั้งนี้ ต้องยิ่งใหญ่ให้สมกับเติ้งลี่จวิน
เรื่องนี้เข้มข้นมากจริงๆครับ ทั้งบททั้ง character ทั้งคือการถ่ายทำของพวกเราก็เข้มข้นด้วยเหมือนกัน แล้วก็ เป็นละครที่เรียกว่าดราม่าที่สุดในชีวิตเลยก็ได้นะครับ
พี่ต้อโชคดีที่ได้นักแสดงเก่งทั้งทีมเลยเขาเล่นด้วยกันทั้งคู่เนี่ยแบบเขาไปด้วยกันทั้งคู่จนถึงที่สุดในทุกๆซีนโชคดีที่ทางทางผู้จัดนะครับแล้วก็ทางทาง
ขอบคุณครับ
True เนี่ยจัดการให้อย่างดีมากจำลองวังสามวังของของเป็นในประวัติศาสตร์จีนเอาไว้ด้วยกันในที่เดียวกัน
แสดงศิลปินและสื่อมวลชนทุกๆทุกท่านด้วยนะครับผม
ติดตามชมละครดีเถียนมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์วันที่
ที่มาร่วมกันสร้างมิติของละครเรื่องนี้ซึ่งเป็นละคร
สิบห้าสิงหาคมนี้พร้อมกันทั่วประเทศ
ฟอร์มยิ่งใหญ่นะครับได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ
ได้ที่ช่อง True for You นะครับ
บันทึกประวัติศาสตร์การรวมตัว ร้องเพลงจีนในติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับที่ True Life
อือหือดูสิคะคุณงานแถลงข่าวยังอลังขนาดนี้ และทางผู้บริหารก็ confirm มาแล้วว่า ความยิ่งใหญ่
อืม
จะมีมากกว่านี้อีก
เขาบอกว่า production ไม่มีกักนะครับในเมื่อดูแลเรื่องคอนเทนต์ก็ต้องก้าวไกลระดับโลกนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าอลังการขนาดไหนละกันครับ
ค่ะ ค่ะ